ช่อง YP สวัสดีครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินทำเลทองนะครับผมติดถนนลาดยางนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เลือก ซื้อเลือกดูกันนะครับผม ตรงนี้เป็นอำเภอหนองแซงนะครับ จังหวัดสระบุรี ราคา 638,000 บาทนะครับผมติดถนนลาดยางหมายเลข 3036 นะครับ เนื้อที่ 200 ตารางวาครับผม 638,000 บาทนะครับ และเนื้อที่ 1 ไร่ 1,270,000 บาทครับผม ฟรีค่าโอนด้วยนะครับ รวมภาษีอื่นๆด้วยนะครับผม ตัวที่ดินอยู่ใกล้กับสี่แยกหนองโนนะครับ ใกล้ตลาดนัดบ้านสันมะค่านะครับผม ใกล้ตลาดหนองแซงนะครับ โรงเรียนหนองแซง ตลาดนัดเสาไห้ เซเว่น โลตัส ซีเจ ปั๊มปตทนะครับผม การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ น้ำไฟก็อยู่หน้าที่เลยนะครับผม ใกล้กับอำเภอหนองแคด้วยนะครับ เป็นเส้นทางลัดไปจังหวัดอยุธยาได้นะครับ ตรงนี้ สนใจสามารถนัดเข้าชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับผม ไม่ใช่เจ้าของนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรเจ้าของไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ